คุณผู้ชมทุกท่านครับ สุขสันต์วันฮาโลวีน 31 ตุลาคม รายการเรื่องเล่าหลัง OT เนี่ยที่เน้นไปในทาง horror ของเราเนี่ย ก็ต้องหาเรื่องเล่ามาให้ทุกคนใช่ไหมครับ ก็วันนี้ไหนๆก็ฮาโลวีนแล้ว เราขอแนะนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับบริษัทนี้เลย แต่ว่าคงจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมภายในตัวบริษัทว่ามันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็จริงๆแล้วที่นี่เป็นบริษัท tech นะครับ ถ้าใครอยากเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าอยากทำงานสายครีเอทีฟกับสายเทคโนโลยีเนี่ยก็มาเข้ามาสมัครงานที่นี่นะครับ Y.I.M. Corporation แต่ว่า ผมอยากจะบอกว่าเรื่องในบริษัทนี้มันเคยเกิดอะไรบางอย่างอยู่ ก็ผมมีเรื่องเล่าที่เคยเกิดขึ้นในบอนี้ จะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเล่าก่อน OT ก็เลยลองมาเล่าในสถานที่ของบริษัทดู แล้วก็นี่เป็นเหมือนจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในบริษัทเลย คือมันมืดนะประมาณนั้นแหละแต่ว่า สั้นๆแล้วกันนะฮาโลวีน คือที่บอกเนี่ยมันจะมีพนักงานที่อาศัยอยู่ในบอ เรียกว่าคนอยู่หอใน แล้วมันก็มีน้องคนหนึ่งอะ คือเขา จะว่ายังไงดี เขาอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งในมอนี้รุ่นพี่คนนั้นกำลังเล่นเกมอยู่ตรงชั้น2ห้องทำงาน ส่วนน้องเขาก็ เล่นกับพี่เขาบ้างแต่ว่าสักพักน้องเขาก็ขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปแปรงฟัน เช็ดตัวอาบน้ำอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็เจอกับเงา เหมือนกับจะเป็นรุ่นพี่คนนั้นนะเดินขึ้นมาแล้ว น้องเขาก็ถามว่าเอ้า พี่เล่นเสร็จแล้วเหรอ แต่เงานั้นไม่ได้ตอบอะไรเลย แล้วก็เดินหายไป น้องเขาก็เดินตามครับพอเดินตามลงมาเนี่ยก็พบว่า รุ่นพี่คนเดิมเนี่ยยังนั่งเล่นเกมอยู่เหมือนเดิม จึงถามว่า เมื่อกี้พี่ขึ้นมาทำไมครับพี่ก็บอกว่าเอ้าพี่ไม่ได้ขึ้นไปไหนเลยนะ แล้วมันมีหลายคนที่เจออะไรแบบนี้ในบอลคนอยู่หอไหนเจอหมดแล้วครับ ก็เป็นวันฮาโลวีนก็ลงมาเล่าให้ฟัง อยู่นานไม่ได้เริ่มกลัว ก็นั่นแหละครับ สุขสันต์ฮาโลวีนครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามช่องเรื่องเล่าหลัง OT มาเยอะขนาดนี้นะครับผมอยากให้คลิปถึงแสนไวๆและก็ subscribe กับ 1,000 จะมีกิจกรรมจัดให้ทาง ผู้ชมทางบ้านได้เล่นกันนะครับ ก็แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์บริษัทหน่อยว่าบริษัท Y.I.M. Corporation ยังรับสมัครพนักงานใหม่อยู่เสมอ และก็น้องๆฝึกงานด้วยนะครับทั้งในด้านของการเป็นโปรแกรมเมอร์ Front End Back End Tester อะไรแบบเนี้ยหรือทางฝั่ง Creative ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบริษัทและคอนเทนต์รายการเรื่องเล่าหลัง OT รับสมัครทุกคนนะครับสมัครส่งมาได้ที่เพจ Y.I.M. Corporation หรือว่าอีเมล contact@yimcorp.com นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy Halloween ครับทุกคน